สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เรื่องการงาน Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าการงานต้องมีความโฟกัสนะคะ วันนี้ค่ะคุณต้องมีสมาธิในการทำงานนะคะ การงานจะมีโอกาสที่จะทำได้ดีนะคะ แต่บางทีอะค่ะ ถ้าคุณประสานงานกับคนอื่นนะคะ ลองกระจายงานให้คนอื่นเนี่ย งานมันอาจจะ flow มากกว่านี้นะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Six of Wands บ่งบอกถึงความปังด้านการเงิน แต่มาจากการที่เรา ลงทุนลงแรงนะคะ ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ค้าขายก็ดีนะคะ หรือว่าได้รับเงินนะคะ ตามผลที่เราทำมานะคะ ในส่วนของ ความรักค่ะ คนโสด King of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ น่าจะอายุมากกว่านะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ King of Cups บ่งบอกถึง ความที่อบอุ่นใจดีนะคะ ความรักวันนี้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ อบอุ่นจริงใจกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องการงานค่ะ Temperance ค่ะ วันนี้อาจจะมีการปรับ balance นะคะ มีโอกาสที่แบบว่าปรับจูนในเรื่องของการงานวาง schedule ในเรื่องของการงานให้ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดีค่ะ อาจจะเห็นช่องทางใหม่ๆได้นะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ Two of Swords บ่งบอกถึงภาวะเครียดวิตกกังวลนะคะ ไม่แน่ใจว่าการเงินจะไปในทิศทางไหนนะคะ ยังตัดสินใจเรื่องเงินไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Nine of Pentacles คนโสดนะคะ ก็จริงๆจะเป็นช่วงภาวะที่เราเปลี่ยนเป็นเหมือนกับโสดสวยรวยมากค่ะ มีความสุขในตัวเอง อาจจะไม่ได้สนใจคนรอบข้างมากนักนะคะ อาจจะมีคนมาสนใจเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของคุณอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ Nine of Pentacles เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ที่เราลันลานะคะ แต่ในมุมของความรักของคนมีคู่เนี่ย ตามมองว่าบางครั้งค่ะ เราก็อาจจะเอาใจตัวเองได้นะ บางครั้งเราอาจจะต้องสนใจคนรอบข้างบ้างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เรื่องการงาน Nine of Swords ขึ้นมานะคะ บอกว่าคุณเองค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน อาจจะมีความคิดไม่ตกนะคะ วิตกกังวลไปก่อนนะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Hangman ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณค่ะคิดวิตกกังวลนะคะ เหมือนกับไม่ยอมลุกขึ้นไปแก้ไขค่ะ สถานการณ์นะคะ คุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่คุณลุกขึ้นไปแก้ไขหรือยังนะคะ การเงินจะดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าคุณลุกขึ้นไปรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยน strategy ดูนะคะ ลองปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารจัดการวางแผนการเงินใหม่ก็จะดีค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ Justice ขึ้นมาคนโสดมีโอกาสเจอกับชาวราศีตุลหรือว่าธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ ในส่วนของ คนมีคู่เนี่ยคือตาลมองว่าความรักวันนี้จะมีโอกาสได้รับความยุติธรรมค่ะ มีโอกาสจดทะเบียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่ามันขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ เพราะการอ่านครั้งนี้เป็น general reading แต่มันมีความยุติธรรมอยู่ในความรักของคุณค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วย และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ